มาแล้วค่ะสำหรับใครที่บอกบอกว่าคุณโบอยากได้กระบะผ่อน เจ็ดพัน อยากได้กระบะผ่อน หกพัน อยากได้กระบะปีใหม่ด้วยต้องเอาปีใหม่ต้องผ่อน เจ็ดพัน ต้องต้องได้ปีใหม่เท่านั้นแล้วก็ต้องได้สีขาวกับสีดำด้วยนี่เลยจัดมาให้แล้วค่ะวันนี้นะคะตัวนี้เลย Mazda บี ที ห้าสิบ รุ่นนี้ต้องบอกว่าได้ไปใช้เนี่ยนะคะอะไหล่หาง่ายแล้วค่ะเพราะเขาผลิตโรงงานเดียวกับ Isuzu ค่ะเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ทั้งสองคันแต่สิ่งที่มันเหนือกว่าก็คือในเรื่องของช่วงล่างถูกเซ็ตแบบ Mazda เรียบร้อยทั้งสองคันนี้วันนี้ใครอยากได้กระบะผ่อน หกพัน เจ็ดพัน ได้ปีใหม่ warranty ศูนย์คลิปลิกคันนี้เลขไมล์ แปดพัน คันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งคู่อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้ค่ะวันนี้จัดให้เลยคันนี้จากราคาปกติ
Okay.
ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน วันนี้ขอคนที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นนะคลิปนี้เท่านั้นเลยค่ะโบให้โปรโมชั่น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทและสำหรับคันนี้ค่ะตัวนี้เป็นตัวเตี้ยแมนนวลเหมือนกันนะคะไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นปี ยี่สิบสอง จากราคาปกติขายอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ขอคนที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นนะให้ไปเลยค่ะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใครอยากได้คันไหนไม่รู้ดอกเบี้ย เจ็ดปี สองจุดเก้าเก้า รับประกันว่าถูกกว่าป้ายแดงไปเอาตารางมาเทียบได้เลยนะคะและอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านมีบริการเซ็นไฟถึงหน้าบ้านแอบกระซิบก่อนว่าโปรโมชั่นดอกเบี้ย เจ็ดปี สองจุดเก้าเก้า ผ่อน เจ็ดพัน ตลอดสัญญานี้มีเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นใครไหวใครได้นะคะ